กับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับวันทูซีโร่แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอด part ห้านั่นเองครับ ก็ part นี้เราจะทำการขยายพันธุ์ NPC เป็นส่วนใหญ่นะอย่าย้ำนะครับว่าเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าเราต้องการทำเป็นฟาร์มเหล็กแล้วเดี๋ยวว่างๆครับในในตอนที่เรามีเหล็กเยอะเราจะเริ่มขนย้าย NPC กันนะครับ นี่ครับไปกันเลยกำลังเสียง
เฮียหูฟังมาโคตร
กูบอกคำเดียวเลย
ไม่หูไม่หูฟังดีไหมมัน
กูว่าตอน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 ไอเนี้ยตอนตอนตอนตัดคลิปก็กูกูหูแตกแน่
เออ เคลียร์เคลียร์แล้วตอนนี้เคลียร์แล้ว
แล้วก็
เออเสียงมันเนี่ยได้
โอ้โหหมาหมาใครเต็มเลยวะเนี่ยอ๋อหมาอยู่กับหมามา
หมานาย
วางตรงนี้
อะไร
วางเตียงตรงนี้ วาง
แล้วก็ให้เขานอนใช่ไหมโอเคเลย นะ
ไม่เยอะเลยเตียงไอ้ไอ้วางมึงขุดครบ
นะครับ
อันไหนอันไหนถ้าอันไหนก่อนก่อนแล้วสำคัญเขาจะเขาจะไม่เอาไปนะเขาจะ
ยังเตียง
มันมีแค่เนี้ยอยู่
เตียง เตียงให้เยอะที่สุด
ใช่เหรอ ทำไมเตียงน้อยยังไหม
เตียง
บ้าน
หมู่บ้านนี่คนอย่างน้อยเลย
เห็นนะกล่องบล็อกมันมีมันไม่มีของอย่างอื่นนะวะกล่องบล็อกแต่แต่ไม่มีไข่ไก่วะกล่องบล็อกเนี่ย
กูกู
ไข่ไก่เต็มเลยเว้ย
กูเก็บเอง กูกูเก็บเอง
ขอสำรวจพื้นที่แถวนี้กัน
ก็มัน ขี้เกียจเก็บอะ
เจอแมวอ่ะอยากกินเนื้อแมวย่างอ่ะ
ข้างบนมีไหม
ใครสนใจบ้าง
แมวกินปลาใช่ไหมใช่แหละ
ประยุทธ์
เอ้ยปลาหมึกเรืองแสง
ไหนประยุทธ์
เฮ้ยโกโกสฟิต
glowing
ว้าวอยากกินปลาหมึกย่างไหม
ปลาหมึกย่าง อ่าเดี๋ยวเขาไปไปไปเอาของให้นายด้วยก่อนไปเอาของให้ด้วยด้วย
แล้วเขาอ่ะจริงมันอะไรวะ
เพราะว่า
ไม่เอาอะไรเดี๋ยวเขาให้ทีเดียวเลยเอามาบอกว่าจะเอาอะไรบ้าง
ไม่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 มัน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 
โอเค
มันใช้เยอะมาก เยอะมากๆอ่ะ
ให้เขาไปช่วยด้วยไป
เตียงเตียงเตียงสิบสองอันเตียงเตียงเตียงสิบสองอันพอไหมสิบสองอัน
แล้วแต่ เฮ้ยเอาเยอะๆเลยไม่เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
เยอะโอเค หรือว่าเอาหรือว่าหรือว่าหรือว่าจะเอาคนแก่ไปแล้วก็ไปค้าที่นั่น
เออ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 คนแก่ไว้ครับที่นี่เลย
มาเดี๋ยวกูช่วยไปไปช่วยด้วย
มา
ไม้ไม้
มาขนมา
อยู่ เดี๋ยวเราก็ตัดไม้แถวนั้นเดี๋ยวเราก็ตัดไม้แถวนั้นแล้วกัน
มาแบบมาขน
เออมีตัวคนได้ปลาหมึก
โอ้โหไม้ต้นไม้สองสามต้นอย่าเลย
เดี๋ยวเอา ไม่มันมีมันมีตรงเกาะอีกอะตรงเกาะมันมีเกาะตรงนั้นอะตรงเกาะตรงข้างๆมันอะจะมีอยู่
ก็
เราค่อยไปค่อยเอ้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 ยว่าแต่ไอ้ไอ้อันนี้ก็ได้เบอร์ไอ้ที่นั่นแหละไอ้ไอ้ทางผิดอ่ะ เออมัน
ค่อยไป
มาเยอะเบอร์ใช่ไหม
ฮัลโหลเออไอยง
ไปทางผิดสิ
ยง
เอาดิ
ยง
อะไร
ยงเตียงเตียงเตียงสิบสองอัน กับคนแก่อีกสามสิบห้าอันพอไหม
พอดิ
เตียงเตียง
แค่เอาแค่ไม้
สิบสองแล้วก็คนแก่อีกสามสิบห้าพอพอไหมเออโอเค
อยู่แล้วแหละเออ
เยอะละ ได้เวลากลับไปหา
เดี๋ยวกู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 ไปผิดทางปะเนี่ยวะ
เออมึงตรงไปใช่ไหม เอา
ผิดทาง What the fuck ก็ก็ก็ไปที่เกาะนั่นน่ะไอ
ก่อนแล้วเราจะมีไม้อยู่
ไอไอ้นั่นน่ะไอ
อ่า
ไอเรียกเป็นเกาะผิดอะ
อ่ะฮะ เอาที่ที่ตัดเหล็กดีกว่า
พอแหละ
มันรวย
เดี๋ยว
วางแล้วจะวางเตียงตรงไหนวะเตียงของเราตรงไหนอ๋อนั่นไงเห็นละ
เดี๋ยวเขาเอาเอาเนี่ยนะเขาเขาแบบโถมไม้ที่บ้านเลยโถมให้หมดเลยนะ
อ่ะฮะอันเดี๋ยวไอ้ยงเดี๋ยวแกเอาไอ้พวก นั้นน่ะเดี๋ยวเขาไปตัดไปตัดไม้ที่เกาะหนึ่ง
เนี่ยขนมปังมันมีเยอะนะโอเค
ขนมปังมันมีอยู่ตรงไอ้นั้นน่ะ
เอาหนังวัวมาด้วย เอามาทำเป็นไอ้นั่น
เอาท็อตมันด้วยท็อตอะท็อตมันเอามาด้วย
เอาไปละรวย
โอเค
เดี๋ยว
โอ้
รอให้มันมืดก่อน เดี๋ยวกูกลับ
เอานี่มันอันนี้มันนี่มันนี่มันนี่มันได้ลูกยังวะเนี่ย
เออ
นี่มันได้ลูกยังวะ
อ่าเดี๋ยวเขาค่อยค่อยอะไรก็ได้เขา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 อะไรก็ได้
ไป ยงกลับแล้วนะ
คือมันคือมันทำให้เป็น
ไม่รอละ
ขวานเพชรว่ะขวานเพชรว่ะ
ก็ทำไมหรอครับก็คนมาตัดไม้โหดอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
เอ้าโอ้ยแหละ
นี่แล้วก็ไปตัดไม้ใหม่ครับอีกที่หนึ่งที่เราทำประตูผิด แล้วก็เราจะเอาไม้ไปใช้
ดีได้นะ ได้มาเยอะดี
เออเยอะสัตว์
มืดแล้วเนี่ยมืดแล้วมืดแล้วเนี่ยมืดแล้ว
เด็ก
แป๊บนึงนะไปเก็บจานข้าวก่อน
หาอย่างไกลล่ะ โอ้โหใครร่างทางมันไกลเกิน
เออ
ร่างได้มา
ใครสร้างให้รู้นะ ถึงละ
ไม่ใช่กูอีก ต้องพูดว่าพวกเราสร้าง
ถึงก่อนเว้ยฮ่า
โอ้อย่างไกล โอ้โห
ไกลจัด
โคตรเปลืองโคตรเปลืองเขาเลย
เอามืดแล้วเนี่ย
อืม หมดแล้วไปไปไปนอนไปนอน
ไปนอนกันเถอะ ไปนอนไปนอนกันเถอะ
เออต้องแปะไฟด้วย แล้วไอ เอ็น พี ซี มันเอออะไรเนี่ยมึงเดี๋ยวต้องกดระฆังกดระฆังกดระฆัง
มันจะได้ตื่นนอนกันไหม
มีระฆังไหมมีระฆัง
เม เอากดไม่ได้วะ สวย
นอน เอ็น พี ซี นอนเดี๋ยวแปะเขาแป๊บ
มันตื่นแล้วเนี่ย ไม่ปลุกให้มันตื่นเนี่ยมันตื่นซะแล้ว
ไม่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 มีอะไรไม่เป็นไรเราเราวันนี้ก่อนได้เราผสมพันธุ์ เอ็น พี ซี ก่อนได้
ก็คนมันรวยทอดอ่ะ
อ่ะนอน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 มานอนก่อนนอนก่อน
โอเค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 นอน
ก็คนมันรวยทอด
เดี๋ยวกัน
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เฮ้ย
แบ่งของครับ แบ่งเป็นข้าว
โคคาโคลา
เอ็น พีซี
จูมา
นอนไอ้ไอ้นายมาโอเค
กำลังไปกำลังไป
รวยแต่เขือ
เลือดโอ้ยอ่านะนะนะ
<laughs>
ดูดูนี่นี่นี่ดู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 
อะไรนะ
ผสมพันธุ์อย่างนี้
สมพันธ์เอ๊ะขนมปังนี่ทำยังไงต่อไหนนะวะฉากปั๊มปะลำปั๊มปั๊ม
อะไรอ่ะ
เอ้า แล้วคันเรา
นี่ไงนี่โยโยมาโยนี่ไงนี่
เรา อ๋อนี่นี่
ไหนไหนอะ
เฮ้ยมันกลางแจ้งว่ะกลางแจ้งว่ะ
โอ้เกินไปเอาดอเลยมึง มันเอากันเอาด
นี่
นี่
อ
นี่
นี่ไงกลางกลางแจ้งนะนี่ไงนี่ไงนี่ไง
วิธีการทำง่ายครับ
นี่กลางแจ้งเลยครับพี่น้อง
โย โยขนมปังใส่ฮะ
กลางแจ้งเลย
ง่ายๆฮะโยขนมปังให้มันก็มาจนก็จะได้แล้วฮะ อันนี้คือแบบว่า
แล้วก็จะปั๊มปั๊มกันนะ
อันนี้ไม่ต้องออกลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ชาวบ้านน้อยวะหมู่บ้านนี้
มัน ไม่ต้องรอเก้าเดือนฮะตอนนี้ ฮะ
จะเอาหินเอาหินหล่นไหม
สัตว์
มันแน่นะ <laughs> อยากเอาหินละสิ
เออ
ไม่ไม่เข้าใจไม่กินมุกเอาหินหล่นไหมพี่บ้าพูดกับ
กูจะไปบอกคนดูว่ามึงชอบเอาหิน
คืออะไรอ่ะกูไม่เก็ตอ่ะ
นายอยากได้หินเอ้ยนายอยากโดนเลียหิน
กูไม่ มุกนั้นดีๆคืออะไรคืออะไรกูไม่เก็ตมุกนั้นหรอมันคืออะไรดีๆขอดีๆคืออะไร
<laughs> มันคือการ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาหินหนุนไหม
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ มันคือหินหล่นไหมวะ กูไม่เก็ตแล้วเนี่ย กูไม่เก็ตจริง
โอ้ยกูตกไอ้เหี้ย
ใครทำมือออกมาอยู่
<laughs> ใครไม่รู้อ่ะตัดหน้ากูเมื่อกี้อ่ะ อ่า อ่าเอาไงดี
เอาตูด
ๆอนุบาลที่
แล้วก็สร้างหลังคา
โอ
แบบแรกแบบแบบโง่ๆเลยแบบบ้านโง่ๆเลย
เสร็จแล้วเนี่ยบ้านต้องทำประตูได้ไหม
เออทำประตูด้วยก็ได้
ดอเหรอ
เออทำดอด้วย
ใช่ เออทำรอเลย
ปิดปิดปิดอย่างนี้เลยปิดอย่างนี้เลย
เอาต้องปิดด้านบนด้วยเหรอ
ปิดโง่ๆเลย เออก็ก็เดี๋ยวไอ้พวกแฟนทอมอะไรมาไง
อ๋อเออว่ะ
โอ้มันจิกไอ้ไม่มันแล้วเนี่ยไอ้พวกแมงมุมนะเนี่ย
แมงมุมควาย
ก็เพื่อความสวยงาม
ตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่ใน
ยังไง ช่วยกันสร้างเร็ว
แมงมุมควายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนสะพา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าคุณคุณนั่นน่ะนะ
คุณนุกคำเลยว่าพูดคุยเขาผมคุ้นหมดเลย
วันหนึ่งมันเปียกฝนเดินลงจากบน
ติดคุกนะน่ะ
นะคุณนุกเคยนะกอดไฟฟ้าเจอลอยฟ้าไอ้เหี้ยกูกูรู้ว่าสกายบล็อกไอ้สัส
สะพา สกายบอก
จริงๆกูเจอเหมือนสกายบล็อกเลย เฮ้ยสกายบอลเอ้ยสกายบล็อกถูกแล้วเออ คือแบบแม่งกลัวใช่วะ
นายกตัวนั้นฉันเห็นมัน
ไปเย็นกับเปาอยู่นะ
โอ้หมาเอ้ยหมา <laughs> What the fuck อ่ะหมาอย่างเยอะเลย
ไอสัตว์ชาวบ้านเฮียชอบดูดมา
ไม่ใช่แกะเทาใช่เป็นว่าแกะชมพู ที่เจอแกะเทาเจอแกะเทา
เออไม่เป็นไรหรอก
เกาแทะ
ก็แค่แก่เท่า ก็แค่เกาแถะเอง
นายมากูจะหมดแล้วนะ
โอ้ไม้กูอย่างเยอะเลยเอาไหม
มึงโปอ่ะ มึงต่อบล็อกช้าจังวะ มึงนี่เร็วอย่างกับฟาสแปด
เอาไป
สวย
โอ้ยเฮ้ยตัวยัง
ผมไม่รู้
ที่รู้รู้
ผมไม่รู้
ที่รู้สี่สอง
ถามผมทำไม ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ไง
ผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่อง
ผมง่วง จะไปนอน
แล้วผมรู้คุณจะไม่รู้ได้ไง
เดี๋ยวดูน้องแม่
ก็ผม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 ง่วงอ่ะจะรู้ได้ไงก็ผม
ผมหลับในสภาทุกวัน
<laughs>
ผมผมก็ยึดกับแรก
ขอหน่อยขอ
เนี่ย
ขอ
เงินห้าแสน บาทตาย
กระดาษเยอะเอ้ยขอขอไม้เยอะหน่อย
อันนี้เอ้ยกูลืม
ว่าข้ามันทำไมเป็นเด็กดี
ดีเอาด้วยดิเอ้ยมันกูเป็นเด็กดีวะเนี่ยเด็กดีห้ามฆ่าดิเด็กดีอย่าฆ่าวะอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามันไอ้วะอย่าอย่า
มึงตีทำไมเนี่ยวะเนี่ยวะ
โอ้
ฆ่ามัน
เร็ว
โอ
อยู
เนี่ย่
ตีมันทำไมวะ
เห็นไหม
ทำไมวะ
มึงอะตีทำไมไม่ดีจริงมึงตีเลย
ไอ้วะเนี่ยโอ้ยวะ
แล้วแล้วแล้ว เอ็น พี ซี ขึ้นมาคำนี้เนี่ยเดี๋ยว
ไอ้ไม่ดี
ทำไมตรงนี้ เอ็น พี ซี ลงมา
พี่บอกจะไปดูห้อง
แล้วใครใครสร้างที่ตรงนี้วะ
กู กูไป กูไปเล่น
เนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ย What the fuck
โคตรวุ่นวาย
เอาเออดิ เอาเออดิ เอ็น พี ซี เออ ที่ที่ที่ไหนน่ะ
<laughs>
เฮ้ยขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยเฮ้ยพี่กันละพี่กันละ
ไหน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 
โอ้มันเฮ้ยนี่พี่กันละพี่กันละพี่พี่พี่กันละ
อะไร พี่อะไรเมื่อกี้เนี่ยบอกลูกแล้วพี่จ้ะ พี่ไงออกลูกแล้วนี่ไงนี่ไงออกลูกแล้วออกลูกแล้วนี่ไงนี่ไง
ขอไม้หน่อย
โอ้โหช็อตเด็ด
มาเอามามามาสามสิบแปดอันมาเอา มาด้วยกูอะ
สวย
วัยรุ่นเรื่องว่าวุ่นๆของวัยรุ่นเถียงไม่ออก
ออกมาเยอะๆเลยโอ้โหบอกเลย
ช่วยกูด้วยโกเลมไล่ทืบกู
ยังเยอะ
นี่มันดีมันทำไม
โหไม้เยอะเกิน โอเคครบครบครบละ อืม โอ้สิบหกอันคิดดูสิบหกอันคิดเค
ใครฆ่าโกเลมวะ
มึงอะ
ไอ้นาย
มึงอะไร
โอ้ยมือลั่น
นี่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 
โอเค
ทำไม่เป็น
ร้อยบาทกูโอนให้เลยโอนก่อนทำ
ไม่ว่าอย่าลืมว่าฝาที่มึงให้กูบอกไม่บอกว่ากูเมื่อวานอ่ะอย่าลืมว่าฝาที่มึงบอกกูเมื่อวาน
อะไร
คือฟาร์มอ้อยอัตโนมัติอะอย่าลืมเอามาด้วย
กูไม่ให้มึงหรอก
เอ้ยเหลี่ยมอะมึงอะ โอ้ เด็กเหลี่ยมสองพันยี่สิบเอ็ด เชี่ยร้อนจัดอะ หน้าร้อนๆแบบนี้ ชวนี่แหละจะเหมาะสุดแล้ว
ไข่ท่อมดทำทรงชว
เธอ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 
อันนี้ก็ไม่เอา
<laughs> ไข่เท่ามดแดง
ไอ้ข้าวมดทำทำรวมเป็นไข่ใหญ่นี้ก็ไม่เอาไปขี้แป๊บ
โอเกิน ตื่นตอนเช้าพระมาฉันยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นนางชิวกับผีไก่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น
ไม่สายแล้วไม่ได้คนเดียวอะ
ไข่เท่ามดทำทรงชาวบออันนี้ก็ไม่เอา
ต้องหาวัวเป็นเหยื่อแล้วแหละวัวขอหน่อยตัวนึง
ตอนเช้าพระมาผียังไม่ตื่นยังไม่ตื่น นางชิวกลับผีไก่ยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นไอ้นายมันหนาขาวแล้วมันก็หนาขาวหนาขาว
ตอนที่ลงแล้วไอ้สัตว์แต่ลงลงอาหารเลย
น้องไม่ชอบคนหนาขาวแต่น้องชอบคนหน้าดำดำดำ
ไม่เอา
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันจักวางในเวลา ว่างๆ